พอรังมันตกจากที่สูงก็เละแบบนี้เลยค่ะน้ำผึ้งก็แตกถ้าเราปล่อยไว้นานน้ำผึ้งก็จะประมาณว่ามันเสียก็จะทำให้ตัวชันโรงอะค่ะกลายเป็นบ่อน้ำผึ้งอยู่ในรังชันโรงตัวชันโรงงานก็จะตายแล้วหลังจากนั้นก็ตัวนางพญาก็อาจจะตายด้วยถ้าเราช่วยไม่ทันนะคะรังนี้ครูไม่แน่ใจว่าจะช่วยได้หรือช่วยไม่ได้นะคะวิธีการก็คือถ้า รังชันโรงได้รับความเสียหายเพื่อนๆสามารถที่จะทำได้แบบนี้ก็คือถ้าเป็นแบบนี้นะคะน้ำผึ้งมันแตกขนาดนี้แล้วรื้อน้ำผึ้งออกให้หมดเลยนะคะ ก็ใช้วิธีการเก็บน้ำหวานไปเลยค่ะ นะคะก็ตะแคงรังให้ไปอยู่ในทิศที่มีน้ำหวาน พยายามอย่าให้น้ำหวานมันโดนเกสรนะคะแล้วก็พยายามอย่าให้น้ำหวานมันโดนไข่ นะคะต้องเอาน้ำหวานพวกนี้ค่ะเอาออกให้หมดเลย นะคะเพราะได้รับความเสียหายทั้งรังเนื่องจากหล่นมาจากที่สูงหรือไม่ก็วัตถุหล่นใส่แต่คิดว่าน่าจะเป็นลูกปาล์มอะทลายปาล์มอะหล่นนะคะ คิดว่านางพญาคงตายแล้วนะคะถ้าไม่ตายก็เราถือโอกาสเปลี่ยนตัวนางพญาได้เลยนะคะตอนนี้ครูคิดว่าแทบจะไม่ได้เลยอ่ะ เพราะดูลักษณะท่าทางว่าตัวชันโรงงานตายเยอะมากเราต้องเคลียร์ให้หมดเลยค่ะอันนี้ค่ะดูท่าแล้วก็เราต้องเคลียร์เกสรเคลียร์น้ำหวานเหลือไว้เฉพาะกลุ่มไข่นะพยายามเก็บน้ำหวานกับเกสรไม่ให้ปนกันนะเพราะเผื่อเราจะใช้ น้ำหวานได้ใช้เกสรได้นะคะคงต้องเปลี่ยนอ่ะ เดี๋ยวครูจะใช้ลังไม้นะคะลังเปล่าอะค่ะมาเปลี่ยนเลยเราหยิบเอาเฉพาะไข่แก่ไปแบบนั้นดีกว่าแล้วก็ตัวชันโรงงานที่บินเดี๋ยวแบบนี้ก็คือต้องเปลี่ยนลังอะ เพราะถ้าไม่เปลี่ยนเอาไม่ได้มันเปียกมันแฉะ มันกลายเป็นบ่อน้ำหวานไปแล้วอะค่ะเอามาเฉพาะไข่แก่ ก็คือเอาไข่แก่เนี่ยค่ะลงใน คือเอากลุ่มไข่ทั้งหมดเลยเท่ากับเราเปลี่ยนลังเลยอะถ้าแบบนี้เปลี่ยนลังใหม่สำหรับลังที่ได้รับความกระทบกระเทือนเยอะขนาดนี้นะ เอาไข่ทั้งหมดไปใส่ในลังใหม่นะคะ อันนี้เปียกขนาดนี้แล้วเอาไม่ได้แล้วเนี่ย เปียกน้ำหวานนะเปียกน้ำหวานคงฟักไม่ออกแล้วอ่ะมันชื้นเกินอ่ะ ใส่ไข่นางพญาใหม่ไปเลยค่ะเพื่อจะได้เปลี่ยนตัวนางพญาด้วย นะคะ ใส่ไข่นางพญาไปเดี๋ยวเราปล่อยให้ตัวชันโรงงานที่เหลือบินเข้ารังนะคะ ก็ทำแค่นี้เลยใช้วิธีเปลี่ยนรังนะคะ ถ้าได้รับความเสียหายมากขนาดนี้ก็เปลี่ยนรังเพราะไม่งั้นไม่รอดอ่ะ นะคะเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันอีกทีนึงว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนรังแล้วจะได้ไหมนะคะ